คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาพี่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ต้นบักม่วงนะคะ ของแม่ไหนนะคะ แม่ไหนเพิ่นบอกว่า
อ๋อ
เพิ่นย้ายมาอยู่นี่แล้วนะคะ ผู้ใดที่เคยเบิ่งคลิปต้นบักขาม100ปีนะคะให้งวดแรก703นะคะ ที่แม่ไหนเพิ่นเห็น703นะคะ แล้วก็30พร้อมเนาะแม่ไหนเพิ่นบอกว่าเพิ่นย้ายมาแล้วเด้อเพิ่นย้ายมาอยู่ต้นบักม่วงว่าซั่นนะคะ
เดี๋ยวฮะบอกเพื่อนก็ไฟไหมเขาเนี่ยเราลืม
เอาไฟแช็กมาให้คุณแม่นะจ้า
แต่ว่าเขาถิ่มแค่นั้นเลย
นะครับแม่
หรือมันอยู่ถุงเป่ง
อ่า
คุณแม่เว้าสู่ FC ฟังแหน่ค่ะอันที่ไปที่มาเฮ็ดจะได้ก่อนเจตังยานเว้าบ่ถูกแหมว่า
เพิ่นย้ายมา
เมื่อนั้นเฮาเอาจากต้นบักขาม
เพิ่นย้ายมาอยู่กบักม่วงมานี่ ต้นม่วงใหญ่บัดคือกัน
ที่แรกอยู่ต้นบักขามได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็คือว่า FC เก่าที่เพิ่นเคยเบิ่งอยู่ต้นบักขามตอนนี้เพิ่นย้ายแล้วแม่นบ่ค่ะ
ค่ะย้ายมาอยู่
ปูใหญ่แล้วครับ
ปูมาอยู่พี่ต้นม่วงบัด
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับต้นมะขามก็อยู่
เข้าใจ
อยู่แดนเดียวกัน
ข้างหลัง ครับด้านหลังเดียวกัน
โอ้เพิ่นสิย้ายมาให้โชคหลังนี้บ่เนาะบัดนี้
ค่ะ
แม่บ้านเลขที่เท่าไหร่ค่ะ
172
172ย้ายมาบ้านหลังใหม่พี่น้องบ้านเลขที่172ค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่ได้ฝันบ่จ้ะฝันอันเพิ่นย้ายมานี่ไหม
ฝันอยู่เด้ฝันว่าอันเขาเจ้าเงินยัดใส่ถุงให้ คน
วันว่ามีคนเอาเงินมายัดใส่ถุงให้
ในถุงให้เขาเรียกบอกว่าเขาเอา20 บาทเขาเจ้าว่าเอาไปเลยมีแต่ใบแดงๆเต็มถุงอยู่
ครับ
เอาเงินมายัดใส่ถุงให้แม่
ค่ะแม่
จ้า
นี่จะไปแดงๆเต็มกระเป๋าเลย
เต็มถุงทุกคนบอกว่าเขาบ่เอาเอา20 บาทเขาเจ้าบ่ยอมเขาเจ้ายัดลงยัดลงให้คอยถือเอาบัด
ค่ะแม่
อัน
สรุปแล้วแม่ก็ได้หมดเลยแม่นบ่แม่ที่เพิ่นเอาให้
นี้คือความจริงค่ะ เอาตัวมันฉีนเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าบอกให้เอา
แม่นครับ
เขาบอกให้เอาต้องเอานะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมเลขกัน
ที่แรกเขาว่าผมบ่เอาเด้ เอา 20 บาท20
ค่ะแม่
บาทเพิ่นก็บ่ฟัง
ค่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยว่าซั่น
ค่ะพี่น้องสาธุสาธุสาธุเด้อนะคะ งวดที่แล้ว ได้3โต งวดนี้คุณแม่เพิ่นสิขอจักโตพี่น้องเดียว รอลุ้นรอติดตามเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ
เพจ จากพุทธ ค่อยเห็น
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจ๊ตังคนผู้ไทย
เห็นยูทูบนั่นล่ะ
Channel เนาะพี่น้องเนาะ
เข้ากันบ่กับ เพิ่นให้เห็นบ่ขึ้น53มองกงเลย
ผมว่าเอาอยู่แต่ต้นบักม่วงน่ะเป็นหยังแม่
อัน ขันเสียแต่ต้นมะม่วงเก่าแต่ต้นมะม่วงเนาะปูเพิ่นให้แล้ว
ครับผมบ่ แม่นบ่ต้องจุดธูปดอกครับผมว่าจะต้นมะม่วงโลด
คือว่ามันสิสับสน
ครับ
โอ้มันสิหลายโตโพดเนาะแม่เนาะ
มันสิหมดเงินหลาย
เพราะพ่อแม่เป็นคนเห็นแล้วนะอยู่ต้น
ตัวนี้ บ่ได้หมดเงินได้อย่างเดียว
โอ้
ครับ
ค่ะค่ะ เอาพี่น้องคุณแม่เพิ่นมั่นใจเลขธูปบ่เอาเพิ่นว่า
หาตัวปักใส่นี่ก็ได้ดอก
ให้ว่าแต่ให้แม่ชี้ให้เบิ่ง
เพราะว่า
FC เพิ่นเบิ่งอะนะว่า
ค่ะค่ะ
เห็นอยู่ตรงใดว่าซั่น สุดท้ายมันก็ต้องอยู่นำแม่คือเก่าล่ะเพราะว่าเพิ่นให้แม่มาโปรดมาผายมาแบ่งปัน
ค่ะอยู่นี่คือเก่าน่ะ
มา เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้อง
ขันหาขึ้น
สาธุนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็แต่งขันหานะครับเนาะมาขอ พระภูมิอันศักดิ์สิทธิ์นะครับของ แม่ไหนเนาะครับเนาะ
ขอให้เห็นในนี่ล่ะน้ำปูนี่ล่ะ ปูใหญ่มาแต่กรมขามมาอยู่ก็กม่วง บ่หาแต่แป้งแต่ว่าก็เห็นเลยนี่เห็นบ่ 53
นี่
น่ะเห็นบ่
53เอาแป้งนี่บ่พ่อเจ้าอยากเห็นแป้งบ่
เดี๋ยวซองแบบ
เดี๋ยวส่องมึงก่อนแม่ขอส่องมึงก่อนจะค่อยอันนี้
จะฝ้าวแป้งใส่ แม่อัน
บ่พ่อใหญ่ว่า
ขยับกล้วยมานิดนึงได้บ่ค่ะเอาไปค้างพุ่นก็ได้
เดี๋ยวนะพ่อ
เอาหิมๆนั่นจักหน่อยก็ได้
ตัวนี้บ่
เอาได้ค่ะพอดี
เอา เป็นหยังไม่เหม็นขาดแท้
เอาคือเห ม็นใหม่แท้บัดนี้
จะเรียกครับ
โอ้เลีย
เรียกขาดแท้
<laughs>
นี่แล้วเด็กเด้อนี่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแป๊บเดียวแม่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้5
เดี๋ยวผมตั้งก่อน
ใช่ค่ะ
นี่ก็5นี่ก็ 3
ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมให้เอาพี่น้องชัดแล้วบ้านนี้
แม่ไหนเพิ่นเห็นสามหาเด้อครับเด้อซอยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่ขออนุญาตดอกไม้ย้ำมาพี่ได้ป่ะค่ะ
ดอกไหน
ยับค่ะเอามาไว้นี่ก็ได้มันจังค่ะ
โอ้ขันหาเอาเนี่ย
โอเคค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะขออนุญาตเด้อ
เอา มา
ขออนุญาต
ปู
นี่เบิ่งน้ำ
เด้
นะคะ
ปูเด้อ
อปู่ ลูกหลาน บัง
เบิ่งน้ำปูบัด
ลูก
แต่งขันหาขอแล้วก็ขอให้เป็นโชคลาภเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นั่น ต้องเห็นคักเลยบัด
ใช่แม่เอาการถูบสีให้ได้บ่แม่
ป้าติ
ที่แม่เห็น
จะคือว่าเลขสัตว์เนาะ
นี่เด้
เบิ่งก็เป็นไหนไปนำกันเด้อครับเด้อแม่ไหนเพิ่นเห็น35
นี่เด้3อันนี้5อันนี้3อันนี้0
อ๋อครับ
อันนี้คือ0
530
ใช้ก็อีกหาแม่
นี่เลข5นี่เลข 3
เด็กหานู่นนู่น
นี่เลข0
ครับ
053
โอ้เป็น053โอ้เลขหาหัวใหญ่ๆครับผมท่านผู้ชม
นี่เลข5 แม่นบ่
อ๋อ 053 นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ 053 แล้วข้างล่าง
เขียน ตั้งกล้องไว้
ข้างล่างมี25
โอ้ข้างล่างมี2 หาบ่แม่
ค่ะนี่เลยมาน้ำกันเลย
053 ข้างล่างแม่ว่าเห็นเป็น2
อันนี้ 25
หาเด้อครับท่านผู้ชม
ค่ะ
053กับ25เนาะค่ะเนาะ
นี่ 2นี่ อันนี้5
เอาเลข3ก็ชัดเนาะ เลข3ก็ชัดอยู่
มีจักคู่ครับแม่ไหน
แต่ว่ากะสงสัยข้างล่างก็เป็น
ครับ
37ได้
ครับ
เป็น37 อันนี้3อันนี้5
อืม ค่ะ มาเอ้ยมาเบิ่งนำกันค่ะเอ้ยฮะ
อันนี้ 7
อืม
อันนี้เป็น
เป็นตัวใดเจ้า
ปูให้คักกันเด้อบัดนี้เด้อ
เงินอันนี้5อันนี้0 5 3 อันนี้เป็น2
ค่ะ
ตามจริง 053นี่แม่เห็นแต่ก่อนมื้อนี้แหละแม่นบ่ครับ
2 5 เห็นแต่ใหญ่ปูที่แรกแต่ปูเพิ่น
อ๋อ
อันแม่ย้ายมื้อใดค่ะ
มาที่แรก หลายมือเด้
แต่มื้อเจ๊ตังมาอันอีกจักมื้ออ๋อเจ๊ตังมาได้มื้อหนึงกับ2-3มื้อก็ย้ายเลยติ
2-3 มือ 2-3 มือ
ถึงว่าแม่
อันนี้เป็น 2นี่
อ๋อ
เป็น2 2 5แล้วก็2
ค่ะ
เกตก็ได้นี่2 5 2 เกต
ค่ะ
ข้างล่างเด้อมันสงสัยเด้อข้างล่าง
25
ครับผม
แต่ว่าข้างบนเพิ่นให้แจ๋วแล้ว
25 อะไรนะ
057
เห็นบ่ครับ
อืม
แม่นอยู่ไอ้เพ่นน่ะ
ข้างล่าง 053
มาเสิร์ชเห็นบ่
ถึงว่าตอนที่
อันนี้ 0นี่อันนี้ 5อันนี้ 3
แต่ว่าเลี้ยวไปสิคือเห็นเลข 3ชัดแท้
ห้า
แม่ไหนเพิ่นไปขออยู่ที่ดอนบุตาเนาะ
เจ้าว่าบ่
เด็กยังครับเนี่ย
ครับผมเป็นธูปเสี่ยงทายเพิ่นก็อธิษฐานให้ขอให้ตรงกันกับ
เจ้าเห็นเป็นเลขหยังเลย
อยู่ต้นบักม่วงเพิ่นว่าแ
นะคะท่านผู้ชม
สองครับอันนั้น
ต่ว่าจะผิดกันแค่เป็น
ครับ
แต่ว่าหนูเลี้ยวไปจังซี่หนูเห็นเลข 3
7 เป็น 357 ถ้าหมุนเลนก็จะเป็น
2 3 5อะไรไป
753จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ อะไร
นะคะ
มันตรงกัน
ไปสิกับ
ท่านผู้ชม
อยู่นี่
5 3 2
อันนี้คือข่อยบอกแต่ข่อยเห็นเด้
ครับ
ครับ
เห็นบ่อยู่ต้นมะขามใหญ่เขาเจ้าสิเว้า6 5 6 8 6หยังก็บ่สนใจ
แต่ว่าบ่ไปคือเพิ่นเพราะว่า
คือปู่เพิ่นบอกข่อยจังซี่
อืม
อันใด
053 แล้วก็ 2 2 5อันนี้ก็7
เพิ่นสื่อถึง เพิ่นมีองค์
เห็นอยู่
นะคะ
ครับอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ
ต้นมะขามใหญ่เพิ่นเห็น 7เห็น 730มัน
2 7
เนาะ
มา703
2 3
ค่ะ
2 7 2 3เด้อข้างล่างเด้อบอกเขาเจ้าว่าคือ
อืม
ทุกงวดเด้เพราะว่าตุข่อยเป็นคนขัดลาก
ว่ามันสงสัย
057
ดินจริงๆแล้วมันออกของ
เนาะ
2723ครับผม
ค่ะ 2 7
แม่นความเจ้าเนาะ
แต่ว่าคันเพิ่นเว้าคำตัวใดก็ไปนำเพิ่น
2 3 นี่ละ 2 นี่ละ
ก็ไป
ตัวนั้นโลด
ตรงกับเลขธูปเสี่ยงทายอยู่ดอนปู่ตาได้ครับท่านผู้ชม
เสื้อปูเพิ่นเด้อครับเด้อ
อย่างที่แม่ไหนอธิษฐานเลย
แม่คะ คุณแม่นี่คือตอนที่มานี่แม่ได้ตัวเลขแล้วก็แม่ไปจุดธูปอยู่ดอนปู่ตานี่เป็นตัวเดียวกันแม่นบ่แม่
นี่ 3อุ้ยโทษนี่3
เป็น
แต่ว่าเฮาได้ตัวเลขจากหมองนี่ก่อนแม่นบ่
357เด้ อันนี้ได้แต่เก้าเด่นได้แต่ใหญ่ปูมาเด่น
ได้แล้วแล้วบัดนี้ไปจุดธูปที่หลังแม่นบ่
เน้นๆเนาะครับเนาะให้ได้กำเงินแสนกับเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
แม่
ก็ได้ตัวเดียวกันแม่นบ่แม่
เราอธิษฐานให้มันตรงกัน
ก็สร้างมาตัวเดียวกันละ
ครับ
นี่ของเขาเป็น053ของปูเป็น357
ค่ะ
อืม
แต่ข้างล่างมันจะเป็น25กับ27เด้อ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าบอกเพิ่นว่าคันเพิ่นสิซื้อก็ซื้อ10 บาท20 บาทแล้วแต่ดวงไผดวงมันล่ะ
แล้วก็
คือปูเพิ่นบอกเที่ยเดียวแล้วเลยเด้
27 23
อืม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
นี่เด้ 5นี่ยังเห็นอยู่นี่เด้นี่
อ๋อ
ยังเหลืออยู่บ่ครับ
3 นี่ 53
โอ้หา หาขึ้นแบบชัดเจนเลย
เดี๋ยวเบิ่งตาเป่าซักเอาทั้งเทิงคือเลข7แทนน่ะนะ
เออแม่นอยู่
ไหน
ทั้งเทิงนั่นแหม
แม่นอยู่แม่นอยู่
เห็น7มันเกิงเออแม่น
753ก็ได้
753 053เนาะแม่เนาะ
แม่น นี่มองแล้วลูกนี่แหละ
053 753 เด้อื
อ ม
เนาะแม่น
นี่เห็นไหมนี่ 5นี่พุ่งมานี่
ครับ
นี่3สีปูเขียนยังไงอีก
อืม
ทั้งเทิงน่ะดิเลข7มันเกิ่งอยู่ 70บอกเขา80
เจ้าเว้าอยู่สารหากร
เอาบอก
<laughs>
พี่น้อง
อากรมักแต่8558ให้วันเขาอยู่บ่หั่น
จ้า
ต้องฟังแม่เล่า
ค่ะท่านผู้ชม
ว่าแม่เป็นเราเป็นคนเห็น
สาธุสาธุเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเห็นเป็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ
ให้ว่าตามตรงบ่เที่ยงก็เห็นอยู่ดอกครับเลขหาแต่ว่าก็ให้เห็นเบิดคู่โตคือแม่เราก็บ่เห็นครับ
เออ
แต่ว่าก็ต้องฟังแม่เล่าเพราะแม่เราเป็นคนเห็นเนาะแล้วเพิ่นเป็นเคยบอกถูก
ตามแม่ไหนเด้อพี่
คัน
ครับผม
น้องเด้อ
ซื้อเพิ่นก็คันให้เพิ่นเบิ่งเองแม่เพิ่นสิซื้อให้เพิ่นเบิ่งเองแต่ว่าข่อยบอกว่าตัวนี้ล่ะ
อืม ครับ คือแม่บอกก็คือ053กับ
แม่ไหน
053
753แม่นบ่แม่
ค่ะ 753 053
แล้วก็
053 753
แล้วก็ข้างล่างก็ 27กับ25
27
2725
กับ 25
มาที่นี่
โอ้ยพอเที่ยงว่า23บอกผิดเนาะเด้อขอโทษเด้
คันไผอยากตามผู้ใด
บายปู
อครับผม
อยากตามแม่ไหนก็คือตามแม่ไหนได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคันไผอยากเอาดวงเจ้าของกับพิจารณาเบิ่ง
ได้บัด เออ จังซั่นล่ะบอกเพิ่นจังซั่นล่ะ
คอมเมนต์ได้พี่น้องค่ะ
มันเฮาแสดงความเห็นได้เนาะเจตังเนาะ
ค่ะไอพี่น้องซองเบิง
แล้ว
หลายๆคนซองเบิงเอานะคะท่านผู้ชม เพราะว่า
ตั้งจิตอธิษฐานเขาเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อ
แต่ละคนก็คือบ่คือกันเด้
จะได้ไปไหว้พระธาตุน้ำกันเด้อถ้าออกตัวนี้
เราตัวนี้ก็มาหา
มันมาตัวเดียวกัน
ครับมาตัวเดียวกัน 735537
มันมาตัวเดียวกันเลยเออ
ก็มาหาเฮาไปบายนำ
เพราะว่า 735อยู่นิ้วมือเนาะได้เบิ่งอยู่
ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะตัวเลขต้นมะขาม100 ปีเพิ่นใหญ่มาอยู่ต้นมะม่วงนะคะต้นมะม่วงนะคะแม่ไหนเพิ่นก็เห็นเป็น035 735นะคะส่วนเลขล่างเพิ่นให้2หากับ27งวดที่ผ่านมาเข้าไหมเข้า3ตัวนะคะเพราะว่าเพิ่นเห็น730แล้วก็703กลับไปกลับมาเพิ่นว่าแล้วก็อย่าลืม30นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพราะว่าแม่ไหนนี่เพิ่นเป็นคนมีองค์นะคะแล้วก็ เทพมาอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นจะมองเห็นในสิ่งที่เฮาบ่เห็นนะคะ เพิ่นสิสื่อถึงสื่อกับแม่ไหนโดยที่เฮาก็ บ่มีสื่อในตรงนั้นเนาะเฮาก็เลยสิอาศัย ดวงกับคุณแม่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะโชคๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ